สวัสดีครับ อาจารย์ดรสมชัยเจริญบรเกียรตินะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีมาดูพื้นที่ให้กับลูกศิษย์นะครับ หรือว่าคนต้องการทำธุรกิจในซอยจุฬาสิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้อาคารของเราเนี่ยครับ เลขที่อาคารคือ สองเก้าสี่ กับ สองเก้าสอง ถ้าจะเช่าจริงๆเนี่ยอาจารย์ให้แนะนำให้ใช้เลข สองเก้าสี่ สอง คือการต่อสู้แข่งขัน เก้า คือมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับ แล้วก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ entertain ได้ดีสี่คือความสำเร็จแล้วก็กำไรมีเงินมีทอง เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เลขที่เพื่อที่จะสื่อสารออกไป อาจารย์แนะนำให้ใช้ สองเก้าสี่ แล้วเข้ามาในอาคารนะครับ อาคารข้างล่างนี้เองก็จะค่อนข้างโล่ง ก็ถือว่าถ้าเข้ามาทำธุรกิจก็สามารถจะตกแต่งทำอะไรได้เลย ก็ถือว่าไม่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 เสียหาย ตัวเสาเองเนี่ยเป็นเสาโค้ง เสากลม ซึ่งถือว่าเป็นเสาที่ดี ไม่มีเหลี่ยมไม่มีคม เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำธุรกิจก็จะสามารถทำแล้วก็เคลื่อนไหวเคลื่อนตัวได้ง่าย อย่างหนึ่งที่เราจะต้องแนะนำเสมอก็คืออาคารเนี้ยด้านหน้าหันทิศตะวันออก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศา ถ้าเรามองตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องของการเน้นในการบริหาร เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของอาจารย์ก็คืออาจารย์จะปรับทิศประตู แต่เราจะไม่เปลี่ยนโครงสร้างประตูนะครับ อาจจะต้องทำ pattern line ที่พื้น เพื่อให้องศาของประตูเนี่ยมันหันออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเป็นทิศที่สามารถสร้างรายได้สร้างทรัพย์ได้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งแคชเชียร์ก็น่าจะอยู่ที่บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าจะได้ทำให้เจ้าของเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ใครที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจนะครับ แล้วไปดูพื้นที่ดูอาคาร แล้วไม่มั่นใจอยากจะทำธุรกิจให้ได้ดี และประสบความสำเร็จก็สามารถที่จะให้อาจารย์เข้าไปช่วยเหลือได้นะครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่จุฬาซอยสิบเอ็ดนะครับ ขอบคุณครับ